เรื่องนี้เป็นพ่อกับลูกคุณผู้ชมครับ แล้วพ่อก็เห็นบอกว่าสุดทนที่ลูกจะไปทำร้ายสะใภ้และทำร้ายแม่
อืม
พ่อก็เลยตัดสินใจยิงนะฮะแต่ยังโชคดีคือการยิงครั้งนี้ เห็นบอกไม่ได้ตาย
ค่ะ
โดยเบื้องต้นตำรวจสภ.สูงเม่นครับจังหวัดแพร่ให้ดูจุดเกิดเหตุก่อนนะฮะนี่ล่วงฮะโดยลูกชายรายนี้คุณผู้ชมฮะก็คือคุณทศนาถถูกคุณพ่อยิงใช่ไหมเข้าที่เข่าข้างขวา
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอนแมปอยู่ที่พื้นห้องเนี่ยนะฮะโดยจากการตรวจสอบเองเนี่ยเจ้าตัวเองเนี่ยปลอดภัยเพราะว่าตอนที่กู้ภัยไปถึงเห็นบอกถามตอบรู้เรื่องนะครับโดยทางฝั่งของคนก่อเหตุก็คือทางฝั่งของคุณตาทวินซึ่งเป็นคุณพ่อแกไม่ได้หนีนะฮะและถ้าดูจากผังแน่นอนที่สุดเขาบอกว่าตัวลูกชายคือทศนาถมีปัญหากับทางด้านของสะใภ้ก็คือเมียของทศนาถเองและหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของแม่ก็เลยจะเข้าไปแยกปรากฏว่าโดนทศนาถตีทั้งแม่แล้วก็ตีทั้งเมียคุณตาเป็นคนกลางฮะเลยเข้าไปห้ามศึกและเห็นบอกว่าลูกชายเองยังไม่ยอมหยุดถูกไหมฮะ
ค่ะ
ในฐานะคนเป็นพ่อซึ่งก็ใจร้อนด้วยกันทั้งคู่กับลูกสุดท้ายเลยตัดสินใจยิงเลยโดยเมื่อคืนนี้หลังจากที่ยิงลูกเดี๋ยวอยากให้ฟังเสียงคุณตาก่อนนะฮะเพราะคุณตาเองโดนคุมตัวแกก็ไม่หนีฮะแกก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าผมทนไม่ไหวจริงๆลูกชายผมมันไม่ฟังใครมันทะเลาะกับเมียแม่เข้าไปห้ามมันตีทั้งเมียมันตีทั้งแม่ผมไปห้ามมันก็ไม่ฟัง ถามบอกคุณตาแล้วคุณตาไปยิงลูกแล้วปืนอยู่ไหนตาบอกทิ้งป่าเลยหลังจากยิงเสร็จมีเสียงคุณตานะฮะ
อืม
ตัวไอ้คนเจ็บกับเมียเขาน่ะ มันหบกัน
อ๋อผัวเมียผิดกัน
แล้วตีกันชนิดยังว่าไอ้เกลียดกันมาเป็น5 ปี 10 ปี ตีกัน โกนลงต่อตั้งไอ้หน้าห้องน้ำแล้วทีนี้แม่เข้าไปช่วยมันยังพักแม่มันสะเด็นตะเบิงตะเจิงไปหมดแม่ก็เอาไปอยู่ผมก็ลุกไปอย่างคนไปช่วยมันไปช่วยเม็กมัน อย่าให้มันยั่งนะมันบ่ยอมยั่งมันว่ายไปตีกับเมียมันนะ ผมก็อดบ่ได้ผมก็ลุกหนีเพราะผมก็ออกไปเอาปืนอยู่ตรง ไปเอาปืนมาก็ มันก็จำนึกว่ามันจะยั่ง ผมจอดรถได้ผมเดินไปปุ๊บมันหูมันจัดวงมันเดินเข้ามาหาผมผมก็ยกปืนตอนแรกยิงตัวมันแล้ว ก็เลย กึดจะได้ลดยิงขามันนะ
นี่ครับคือคุณพ่อยังมีสตินะเพราะโดยหลักแล้วก็คือยิงขาก่อนถูกไหมฮะ
ใช่
<coughs> คุณผู้ชมครับแล้วก็แน่นอนพอคุณตาแกจัดการลูกแกเสร็จเนี่ยนะฮะล่าสุดทีมข่าวไปได้วงจรปิดมาใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะก็หลังจากก่อเหตุเสร็จนะคะคุณตาแกก็มีการขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะเอาปืนลูกซองยาวที่ใช้ยิงลูกบาดเจ็บที่หัวเข่าเนี่ยเพื่อที่จะไปซ่อนเนี่ยนะคะก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์ของคุณตาผ่านไปด้วยความเร็วตอนเวลาประมาณเกือบ2 ทุ่มตอนทุ่ม58 นาทีเนี่ยนะคะ ผ่านไปแล้วเสร็จแล้วนะคะหลังจากเอาไปซ่อนไม่นานค่ะแค่5 นาทีเท่านั้นเองค่ะ 2 ทุ่ม 3 นาทีคุณตาก็ขี่รถกลับมาเพื่อจะมายังบ้านที่เกิดเหตุแล้วก็รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองค่ะนี่
คุณผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยหลังจากคุณตายิงลูก คุณตาแกก็ไม่ได้หนีไปไหนเนี่ยนะฮะแล้วก็เบื้องต้นเลยเนี่ยวันนี้ทางทีมข่าวของเราได้คุยกับทางด้านของคุณสิริวิมลใช่ไหม
ค่ะ
เป็นภรรยาของคนเจ็บเนี่ยแหละครับก็คือภรรยาลูกชายคุณตา
ค่ะ
เราก็ถามว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นยังไงเจ้าตัวเองก็ยอมรับเนี่ยนะครับบอกว่ามีปากเสียงกันจริงๆแล้วก็พ่อกับแม่เข้ามาห้ามเห็นบอกพ่อกับแม่ก็โดนทางด้านของคุณทศนาถเนี่ย
อืม
ทำร้ายจนกระทั่งบาดเจ็บยอมรับว่านิสัยของคุณทศนาถเกเรอารมณ์ร้อนไม่ค่อยจะฟังพ่อเวลาพ่อตักเตือนเนี่ยนะครับส่วนตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้คุยกับทางด้านของ พ่อตาใช่ไหม
ค่ะ
นี่ฮะสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับยอมรับเนี่ยนะครับว่าก่อนเกิดเรื่องเลยจริงๆเนี่ยตัวของทศนาถเข้าใจว่าท้าพ่อประมาณว่ากล้าเหรอกล้าก็ยิงเลยปรากฏคุณตาถวิลก็ยิงจริงนะครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เลยมองว่าทั้งหมดนี้คุณทศนาถจะไม่เอาเรื่องเพราะมุมหนึ่งเนี่ยคุณทศนาถก็เป็นลูกเลยไม่อยากให้พ่อติดคุกมีเสียงของคุณสิริวิมลนะฮะเป็นภรรยาของคุณทศนาถ
อืม
เหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างพี่
ก็คือว่าทะเลาะกันน่ะค่ะแม่พ่อกับแม่เข้ามาห้าม
ครับ อืมเราเห็นเราได้รับบาดเจ็บอะไรบ้างครับ
คือ นิ้วหักค่ะ
โดนของคนเจ็บ
คนได้รับบาดเจ็บเขาเตะคือเขาไม่ค่อยลงรอยกัน
สาเหตุจากอะไรพี่
ก็คือเขา คือบาดเจ็บนี่เขา จะเกเรหน่อย
อืม ในคืนที่เกิดเหตุเห็นว่าตัวของผู้ก่อเหตุอะครับ พอรับทราบปัญหาเสร็จแล้วเขาได้ขับรถไปเอาปืนแล้วยังไงต่อครับคืออธิบาย
ใช่ค่ะ ก็ มาถึงเขาก็ท้ากัน
อืม
ยิงเลยยิงเลยประมาณเนี้ยค่ะเขาก็ยิงเลย
ยิงเลยแล้วส่วนตัวได้คุยกับคนก่อเหตุบ้างยังครับ
ยังไม่ได้ พูดไม่ได้อะไรเพราะว่าพ่อเขาอยู่โรงพัก
ส่วนตัวเราติดใจอะไรกับคนก่อเหตุไหม
ไม่ติดใจอะค่ะคือเป็นพ่อเป็นลูกกันนะคะ
อืมได้คุยกับคนเจ็บแล้วเขาติดใจกับคุณพ่อไหม
เขา ไม่
เขาว่าไงบ้างพี่
ไม่
คุณผู้ชมครับพอวันนี้เองเนี่ยหลังจากเอาคุณตาไปสอบสวนแล้วลูกชายก็ไม่ได้ติดใจเนี่ยนะฮะเมื่อตอนช่วงสายๆที่สภ.สูงเม่นตำรวจได้คุมตัวคุณตาทวินเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเราก็สอบถามคุณตาคุณตาก็เหมือนกับพยักหน้าบอกว่าทนไม่ได้ใช่ไหมกับพฤติกรรมลูกแกก็พยักหน้าเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
เหรอให้อภัยแล้วอะลุงอยากจะบอกอะไรกับลูกชายหน่อยไหม
ไม่อยากพูดอะไร
เหรอ เหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นลุง พูดได้ครับลุงชี้แจงได้นะ
ทนไม่ไหวหรือว่ายังไงครับกับพฤติกรรมลูกชายของเรา
อืมลูกให้อภัยลุงมองไงบ้างครับอยากขอบคุณลูกไหม
ขออนุญาต
อยากขอบคุณลูกใช่ไหม
แต่เห็นว่าลูกชายไม่เอาความนะ
โอเค
เพราะว่าเข้าใจว่าเราเป็นพ่อ
โอเค
โอเคครับ
ผู้ชมครับจนกระทั่งบ่าย 3 โมงใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ จนกระทั่งบ่าย 3 โมงนะคะ ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็มีการคุมตัวนะคะ ทางด้านของลุงทวินค่ะ ออกมาเพื่อที่จะไปชี้จุดทิ้งปืนนะคะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่วงจรปิดเมื่อสักครู่เห็นคุณลุงทวินเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไป จุดนี้อยู่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุ 1.3 กิโลเมตรค่ะ เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปจากนั้นนะคะ ก็เจอปืนที่ลุงแกซ่อนเอาไว้ค่ะ
นี่ฮะอันนี้คือไปเอาปืนใช่ไหมเจอแล้วฮะไหนดูภาพตอนเอาปืนออกมาหน่อยฮะ
ใช่ค่ะ ปืนลูกซองยาว
นี่ อ๋อโอ้ยมันอ๋อเนี่ยเหรอที่ยิงลูก
เมื่อคืนมานี่กันแล้วนะเปิดห้องนี่แล้วนะเปิดปืนแล้ว
อันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวมานะคะเพื่อที่จะนำไปคุมขังต่อไปค่ะ
อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าลูกเองก็ไม่ประสงค์เอาผิดคุณพ่อแต่เป็นคดีอาญานะฮะยังไงก็ต้องถูกดำเนินคดีอยู่ดี
ค่ะ